When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ Apple TV โฟร์เค สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Gen สอง นะครับ จากจากที่ได้มีการปรับเปลี่ยนชิปนะครับ ให้แรงขึ้นนะครับ เป็น เอ สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ภาพไหลลื่นยิ่งขึ้นนะครับ Apple TV นะครับ ก็ใช้สำหรับดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ต่างๆนะครับ แล้วเขาการันตีภาพที่คมชัดถึง โฟร์ เค ครับ ในส่วนของอ่าลูกเล่นนะครับของ Apple TV ที่มาใหม่มีอะไรบ้างเนี่ยมาฟังกันครับ ครับในส่วนของลูกเล่นนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนจาก เอ สิบ นะครับ ตัวเก่านะครับเป็น เอ สิบสอง นะครับเขาบอกว่าแรงขึ้นทำให้การประมวลผลของภาพหรือการสไลด์นะครับลื่นไหลได้ดียิ่งขึ้นนะครับโหมดต่างๆนะครับทำให้ไหลลื่นยิ่งขึ้นครับในส่วนของช่องเสียบนะครับเขาเพิ่มในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับทำให้รองรับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ โฟร์ เค ในอนาคตนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ โฟร์ เค ก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะอัปเดตในกล่องเลยหรือไม่ครับเขาบอกว่านะครับ iPhone สิบสอง ที่เราถ่าย โฟร์ เค นะครับก็สามารถนำมาใช้กับ Apple TV โฟร์ เค ได้นะครับ มาลองเปิดดูได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับครับ ในส่วนของลูกเล่นนะครับ ที่แจ้งเข้ามาตัวนี้นะครับ สามารถนำ iPhone นะครับ มาปรับสีที่หน้าจอของ Apple TV ได้นะครับ ก็เอามาแตะที่หน้าจอนะครับ แล้วก็มันจะสั่งการไปที่ Apple TV ก็ดีจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นโหมดที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับรีโมทนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทตัวใหม่ก็สีสันสวยงามนะครับ ก็จะเป็นลายอลูมิเนียมนะครับ ตัดกับดำนะครับ ก็จะมีปุ่มในส่วนของการทัชนะครับ เป็นปุ่มวงกลมสำหรับเลื่อนหนังนะครับ กอหนังไปด้านหน้าด้านหลัง หรือว่าเลือกช่องต่างๆ ได้ผมว่าเออดีเลยนะครับ ครับในส่วนของปุ่มที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ไม่ต้องไปเปิดปิดเครื่องที่ตัวทีวีนะครับ หรือตัวเครื่องนะครับ สามารถเปิดปิดในรีโมทได้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Siri อยู่ด้านข้างนะครับสำหรับสั่งการด้วยเสียงนะครับเออตัวนี้ดีนะครับ สามารถกดได้ด้านข้างเลยก็จบทีเดียวเลยนะครับครับคลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่จะเปลี่ยนนะครับเป็น Gen สอง ในส่วนของ Apple TV นะครับลองหาลองดูลองใช้งานก่อนนะครับ ดูภาพดูอะไรก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิ่งที่ตัดสินใจนะครับ การใช้กล่องของ Apple TV เขาบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ การันตีว่าภาพสวยกว่าค่ายอื่นนะครับ ในส่วนของกล่อง Apple TV โฟร์ เค ตัวนี้นะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ